สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะสวยๆ ราคาตัดเงินสดนะคะ 139,000 บาทค่ะ Isuzu d-max hi lander ปี 05 เครื่อง 3.0 คอมมอนเรลดีเซลค่ะ รถสวยตัวสูงนะคะ หน้าหลังเดิมๆ สีสันดูดีตลอดทั้งคันค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์เดินนิ่งเรียบนะคะ ไม่มีไอค่ะ ปกติเลยนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองอากาศให้เรียบร้อยค่ะ เอาไปใช้ได้เลยนะคะคันนี้ เน้นไปตามสภาพกันนะคะ รถมือสองผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะ ย่อมมีเสื่อมโทรมบ้าง มีริ้วรอยบ้างตามกาลเวลาและอายุของการใช้งานค่ะ ส่วนภายในนะคะ ทางด้านผู้ขายได้ซักพรมซักเบาะให้ใหม่นะคะ สะอาดเอี่ยมค่ะทุกท่าน คอนโซลสวยช่องแอร์ไม่แตกไม่หัก แอร์เย็นกระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้ครบนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ เล่มครบภาษี 67 รถอยู่ในจังหวัดราชบุรีนะคะ 139,000 บาท สนใจโทรคุยสอบถามโดยตรงค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่าน นัดหมายไปดูตัวจริงกันก่อนนะคะ เพื่อจะได้ตรวจสอบเอกสารและตัวรถนะคะ ให้เป็นที่พอใจค่ะ แอดมินเพียงนำเสนอเบื้องต้นเท่านั้น ในวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ